สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกณิกาจำรัดจันทร์ เจ้าพนักงานแรงงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 24 กันยายน ถึงวันที่ 29 กันยายน โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันมหิดลประจำปี 2566 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จทิวงคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ณ บริเวณลานพระบิดา โรงพยาบาลนครพนมในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ร่วมในพิธีดังกล่าว วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี แขวนระฆังบำบัดทุกข์บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ เพื่อเป็นเครื่องหมายเชิงสัญลักษณ์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน และยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียน โดยพี่น้องประชาชนที่มีเรื่องเดือดร้อน สามารถมาสั่นระฆังเพื่อร้องเรียนได้ ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว และในวันเดียวกัน เวลา 15 นาฬิกา นายสมลักษณ์ยกน้อยวงศ์ปลัดจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครพนม ครั้งที่ 8/2566 ณ ห้องประชุมพระธาตุพนม ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายประนอมชวดเมืองปัก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดกิจกรรมสภากาแฟนครพนมยามเย็น พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาสังคมเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวที ในการแลกเปลี่ยนรับฟังความคิดเห็น แนวทางการพัฒนาจังหวัด และแก้ไขปัญหาต่างๆ ร่วมกัน ณ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว วันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.นายไพโรจน์ โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางาน เป็นประธานการประชุมกรมการจัดหางาน ครั้งที่ 9/2566 โดยมีรองอธิบดีกรมการจัดหางาน ผู้ตรวจราชการ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางาน ร่วมประชุมณห้องประชุมเทียนอัชกุลกรมการจัดหางาน และผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมข้าราชการ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมท่าอุเทน อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและมิให้ได้รับอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย จิตใจ และสุขภาพอนามัยแก่บุคลากร ผู้ปฏิบัติงาน และผู้เข้ารับบริการจากหน่วยงาน ณ ห้องประชุมศรีโคตบูรณ์ชั้น 4 และลานอเนกประสงค์อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันพุธที่ 27 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกานายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานตรวจเยี่ยม พร้อมมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แก่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางาน ณ ห้องประชุมเทียนอัชกุล ชั้น 10 กรมการจัดหางาน และผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมข้าราชการ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมท่าอุเทน อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 เวลา 8 นาฬิกา นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ประจำปี 2566 บริเวณหน้าเสาธง อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2566 นายชวนินทร์ วงศ์สถิจิรการรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมหารือ แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายผู้ว่า CEO เพื่อให้การบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ ในการนี้นางสาววรานิช กีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว สรุปจำนวนประชาชนผู้เข้ารับบริการ ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 กันยายน 2566 งานจัดหางานในประเทศ จำนวน 201 ราย งานจัดหางานต่างประเทศ จำนวน 180 ราย งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว และศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านแรงงาน จำนวน 171 ราย งานแนะแนวอาชีพ จำนวน 12 ราย รวมประชาชนผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น 564 ราย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานผลประจำสัปดาห์ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานได้ที่ Facebook Line TikTok และ YouTube สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ